สวัสดีค่ะสำลีนะคะจาก ESpresso is Love ค่ะ วันนี้นะคะสำลีจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูสดชื่นค่ะ ก็คือว่าสำลีนะคะไปตลาด Green Market มาแล้วก็ได้ลูกฟิกออร์แกนิกมาค่ะสำลีก็เลยจะเอามาทำเครื่องดื่มนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะว่าเครื่องดื่มสดชื่นจากลูกฟิกจะทำยังไง ไปกันเลยค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ก็เอาลูกฟิกสดไปล้างแล้วก็มาหั่นชิ้นค่ะเพื่อนๆ ก็ลีจะแบ่งเป็น 4 ส่วนแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาไป muddle นี่ค่ะ แล้วก็จะหั่นลูกฟิกเป็น 4 ส่วนนี้นะคะลีจะใช้ ลูกฟิก 2 ลูกนะคะ นี่แล้วเดี๋ยวเราจะตัดตรงที่มันแข็งๆตรงตูดมันออกนะคะ แล้วก็ ตรงขั้วมันออก นี่ค่ะ คือลูกฟิกเขาจะมีความแบบหวานอยู่แล้วนะคะ ในวิดีโอนี้สำลีก็เลยจะไม่ได้ใช้ไซรัป นะคะ ก็วัตถุดิบที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีลูกฟิกสดค่ะ สไปซ์นะคะ แล้วก็เลมอนค่ะ ลีจะใช้เลมอนที่ลีได้ดองน้ำผึ้งไว้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีเลมอนดองน้ำผึ้งก็ หั่น ฝาเลมอนเป็นชิ้น แล้วก็แบบว่าใส่น้ำผึ้งลงไปเล็กน้อยก็ได้ค่ะ ก็จะเพิ่มกลิ่นหอมของเลมอนแล้วก็น้ำผึ้ง นี่นะคะ เมื่อสำลีหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสำลีก็จะใส่ในแก้วแล้วก็บี้บี้ muddle มันแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันมีความแบบว่าเป็นกลิ่นแล้วก็เป็นแบบว่าชิ้นๆของลูกฟิกเวลาที่เราดูดเข้าไปนะคะ ในตอนที่เราดื่มนะ นี่ค่ะเราก็จะบี้บี้แบบนี้ เมื่อเราเตรียมลูกฟิกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่ตัว เลมอนดองนะคะ นี่ลีก็จะใส่ไป1ชิ้นนะคะ ให้มันลอยๆแบบอยู่ข้างล่างอะไรอย่างนี้ เดี๋ยววิดีโอถัดไปนะคะลีจะแบบทำวิดีโอเกี่ยวกับสอนดองเลมอนนะคะ มันไม่ยากเลยเนาะ แค่แบบหั่นเลมอนกับน้ำผึ้ง แต่เดี๋ยวลีจะทำเป็นวิดีโอให้อีกทีหลังนะคะ เมื่อลีใส่เลมอนเสร็จแล้วเนี่ยลีก็จะเติมน้ำสไปซ์ค่ะ อันนี้นะเพื่อนๆสามารถแบบเติมได้ตามชอบเลยนะ อาจจะแบบ1กระป๋องหรือว่าครึ่งกระป๋องก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เมื่อลีใส่น้ำสไปซ์เสร็จเรียบร้อยก็จะใส่น้ำแข็งตามลงไปนะคะ แบบเพิ่มความแบบดื่มแล้วแบบสดชื่นสดชื่นเย็นๆหน่อย <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำแข็งที่เราได้ทำไว้นะคะ จะใส่สไปซ์เป็นกลิ่น original หรือว่าสไปซ์กลิ่นเลมอนก็ได้นะคะ ตามชอบเราเลยเนาะ ชอบมากเลยเมนูนี้มันสดชื่น <laughs> เมื่อลีใส่น้ำแข็งพอดีแก้วแล้วนี่นะคะลีก็จะตกแต่งด้วยลูกฟิกหั่นครึ่งที่ลีได้หั่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปเนาะ แล้วก็จะใส่เลมอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแต่งยังไง นี่นะคะลีก็จะวางลูกฟิกไว้บนขอบแก้วแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยเลมอน ดองน้ำผึ้ง1แว่นนะคะ เลมอน นี่ค่ะก็จะวางไว้บนขอบแก้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ fig lemonade ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่มีวัตถุดิบ3อย่าง ก็ได้ดื่มเครื่องดื่มสดชื่นแล้ว เป็นไงคะเพื่อนๆ แค่มีวัตถุดิบง่ายๆ ก็สามารถทำเครื่องดื่มสดชื่นได้เองที่บ้านแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับสำลีด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย